กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้าๆ อากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีลมพัดเย็นๆเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เมื่อคืนนี่ก็ไปหาหลานสาวจนบ่ได้ทำคลิปเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อไปเพื่อมาเนาะ
พอดีฮอด8 โมง9 โมง
ไปก็บ่ได้ขี่รถใหญ่ดอกพี่น้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป ไปคนเดียว เพื่อแบบว่าเฮาไปเฮามามันก็สะดวกสบายเนาะลัดไปมันก็ใกล้กว่าพี่น้องเอ้ย
ลัด
ไปทางลัด มื้อนี้เฒ่าแม่เพิ่นก็สิแต่งเครื่องแต่งของให้หลานได้พี่น้องเอ้ยของฝากให้แม่น้องแพร ว่าน้องแพรสิไป หาแม่อยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละ ได้หยังแหน่เบิ่ง เอามาเบิ่งดูหะ
มี
ปลาแห้งพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ไข่มดแดงกู
ปลาอันปลาคอ
ปลาขอบ
โอ้พ่อตัวเป็นนะตัวตาย
โตตาย
โอ
เพราะว่าโตเป็นมันสิเป็นยากพี่น้องเอ้ยมันอันนี้มันก็โตใหญ่แหละ
้
ไข่มดแดงกันยังเอาออกมาแล้วแม่ลูกหลาน
ไข่มดแดงแน่อันนี้ก็ปลาแห้งแพ็คไปส่งให้ FC เนาะตัวนี้
แม่น
อัน แพ็คไปให้ส่งให้ FC พี่ชายอยู่ทางอัน ฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มีอีกนี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นหวาย นี่
ใส่กระตา
หวายเขาก็จะแพ็คแบบนี้เลยแหละพี่น้องเลย อันนี้เป็นยอดหวายเนาะ
มันยานมันมีนาพี่น้องเอ้ยยานมันปัก
นี่ นี่ อันนี้เป็นหวายเลยพี่น้องเขาก็จะแพ็คแบบนี้แหละเอา คันว่าอันถ้ามีถุงพลาสติกก็เอาถุงพลาสติกอันพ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 ันก็ได้เนาะ
โดย
ห่อเป็นลำลำ
แต่ ถ้าว่าน้ำมันลายกะสิปักกูปักปะลุง
<coughs> อันนี้ก็มีแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเครื่องของถ้าแม่เพิ่น อันนั้นก็ เพิ่นเตรียมส่งไปให้หลาน ส่งไปให้ลูกสาว ส่งไปให้แม่น้องแพร โอ้แม่เฒ่าน้องบิ๊กบูมกะ
สบายดีพี่น้องมาเบิ่งร้านพี่น้อง
<coughs> ครับอันแม่น้องบิ๊กบูมบ่ได้มาเนาะแม่น้องบิ๊กบูมมากัน
แม่น้องบุ๊กบ่มีบัตรพี่น้อง บัตรเพิ่นมาเฮ็ดบัตรเพิ่นอยากจะเอาไปเพิ่นว่าลูกเพิ่น
แม่นแม่น กับ
บัตรบ่มี
คัน
ถ้าลูกไปเที่ยวบ่ได้ว่า
นางตะมันบุแหงกันนะ
เราต้องเฮ็ดบัตรซะก่อนเนาะ เครื่องของก็สิประมาณนี้แหละ อันนี้สิเป็นปลาแห้ง ปลาแห้งแล้วอันนี้สิเป็นหวาย อันนี้ซุมนี้นี่คือเราสิฝากไปให้พี่ชายทางอัน ชลบุรีเนาะ นี่สองอย่างนี่พี่น้อง และตัวนี้นี่อันของแม่น้องแพรนี่ อันนี้ก็แม่น อันนี้เป็นปลาสด อันนี้แม่น
แห้ง
อันปลาแห้ง และตัวนั้นไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
ไข่มดแดง
ถ้าลูกข่อยได้สิอยากให้หมดแดง นั่งน้อย
เตรียมของฝากอย่างแจ๋วเลยพี่น้อง ไข่มดแดงสดๆ
ไป ไป ไปนะ ไป
มันเย็น อยากเป็นน้ำๆ
แต่แล้วจังว่าบ่นึกเอามัน
ตัวนี้ ตัวนี้นี่หวายสดๆ เลยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ หาเอามาเมื่อวานนี่แหละ
ส่ำสิแกงแล้วเนาะพี่บอย
ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย มียานางให้พร้อมอยู่ในนี่นี่แหละ กล่องเดียวกันเลยนี่ อยู่ในนี่นี่ อยู่นำกันเลย และตัวนี้เป็นปลาแห้งปลาย่าง
สิไปฝากอะไรอันนี้ฮะ
ของน้าไพแน่เนาะ แล้วก็อันของเฮาแน่พี่น้องเอ้ย สองคน
ฝากไว้เพิ่นกิน บ่แซ่บก็อย่าติ
<laughs> น้าไพว่าฝากไว้ให้ ว่าบ่แซ่บก็อย่าติ
บ่แซ่บก็อย่าติ
โอ้ย กะเฮ็ดส่ำธรรมดาส่ำเฮากินนี่แหละเนาะ เพราะว่ารสชาติที่เฮากินได้ กะบางเทื่อกะรสชาติมันสิ เพิ่นสิมักรสชาติคือกับเฮาบ่ หรือว่าเท่านั้นนั่นแหละเนาะ น้าไพ เป็นแนวใดกะแนวใดแหละ เห็นว่าแนวใดกะอันนั้น แนวใดกะแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย ว่าเรื่องรสชาติกะส่ำที่ว่าเฮาเฮ็ดกินเนี่ย ส่ำธรรมดาของเฮานี่แหละ แซ่บบ่แซ่บกะส่ำนี่แหละ คือว่าสุดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้แหละเนาะ
มาไป
แซ่บบ่แซ่บก็กินลองเบิ่งพี่น้อง
เตรียมตัวสิไปแล้วได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้
เฒ่าแม่คือกัน เฒ่าแม่ก็
เฒ่าแม่ก็สิไปกันได้พี่น้องเอ้ย พาเฒ่าแม่ไปเที่ยวฝั่งไทยลองเบิ่งมื้อนี้ โอ้ ยอดตำรวจสิจับไปจักเนาะ <laughs> แล้วตำรวจจับไปจักเนาะ
ตำรวจจับก็ขอขนมตำรวจ
ตำรวจสิจับไปเที่ยวฮ่องกงอีก บ่ได้ไปเกาหลีอีกว่า
ไปแล้วเนาะ
บ่ไปจับดอก ตำรวจไทยก็ได้
บ่ เฮาไปเฮาก็แบบ
เอาไปใส่รถนะ
ถือเครื่องไปพร้อม
ขอบัตรขอหยังคักแน่เนาะ
ถือไปเพียงแม่บอกให้ถือ
ถือไปเพียงอยู่เครื่อง
เตรียมเรียบร้อยแล้ว
เครื่องพักขี้ก็อย่าแล้ว
นี่เลย
อยู่เฮิงยังบ่มีเครื่องนุ่งบ่ เขาก็ซื้อให้ละลูก เราไปซื้อให้
จะขายไปเพียง
นี่
ไปคนไป
เอาไปขึ้นรถ
ขึ้นรถลูก
มันหลุดมือ
เอาของขึ้นรถเลยพี่น้อง นี่
ไข่มดแดงคือเจ้าผัดว่าเอาไข่โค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 
คันมีกล่อง เอาใส่กล่อง
กล่องมันจะบ่แตก
บ่มีกล่องน้อยนะ โอ้ น้องบิ๊กบูมนี่ ใช้แค่ว่องฮะ
สบายดีป่ะลูก
โอ้ แค่ว่อง แข้วก็แข้วว่อง มื้อคืนนี้เด้ มื้อคืนนี้ขี่รถใหญ่ไปบ่ ไปเฮือนบุญ
บ่
เออ
บ่ขับ หัวหน้าเพิ่น
บ่ได้ขี่รถใหญ่ไป ขี่รถจักรไปติ สิได้พากันไปแล้วแหละพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่ เครื่องของก็ใส่นี่แหละ นี่
ได้เอาไปให้กระติกจับไปแล้ว
โอ้ น้องบิ๊กบูมก็อยากไปเนาะ บิ๊กบูมก็อยากไปนำได้พี่น้องเอ้ย สิได้พากันไปแล้วแหละพี่น้อง ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย เตรียมตัวสิไปแหละ ไปกันเจาะจ้านพี่น้องเอ้ย เวลาอันนี้ก็ 7 โมงเช้าพอดี ถ้าหลานชายก่อน หลานชายก็อยากไปพี่น้องเอ้ย ให้หลานชายไปนำ ป๊าดโธ่ หลานชายอยากไปนำ เตรียมพร้อมแล้วเปล่า เฮ้อ เสื้อคือมัดแยกจังซั่นอันนะฮะ เฮ้อ เสื้อคือมัดแยกจังซั่น แกะออกไว้ ให้แม่เจ้าแกะออกให้ฮะ <coughs> บ่แยกก็แยกที่ชุดปลายมันพุ้น
มัดเด้ มัดดีกว่า
บรรยากาศยามเช้า บ้านเฮาก็สิแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย ให้น้องแพรแกะให้ เอา ตอนนี้ก็ขึ้นรถพี่น้องเอ้ย เตรียมพร้อมไปแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็สิไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าแม่แน่ น้องบิ๊กบูมแน่ ไปกันสี่คน อ๋อ น้าไผ่ก็ได้ถงข้าวให้
ถงข้าวให้ลูกพี่น้อง
คุณน่ะ
ย่านลูกหิวข้าว
ย่านลูกอยาก
ถือข้าวไปนำอีก เอา
ย่านซื้อเอาแต่แนวกิน
อัดอึบ เอา ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็ออกไปแล้วเนาะป้าลุง แล้วสิออกตู้
กำลังสิออกพี่น้อง
แม่น น้องบิ๊กบูมก็ห่อข้าว แม่เพิ่นห่อข้าวมาให้นำป้าลุงเลย <coughs> ออกมาได้เฮือนแล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดครัวแล้ว เดี๋ยวปิ้นกล้องให้เบิ่งป้าลุง นี่ มาฮอดครัวเลย กำลังเดินทางกันต่อเนี่ยป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ถึงอัน ยังก็นาแล้ว ยังเหลืออีก 10 กิโลไปกันต่อ นี่
มาขึ้นรถ
เดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
แม่น
เข็มขัดก็ยังบ่ได้คาดซ้ำ <laughs> อากาออก
ตลอดปลอดภัยได้
แต่
อยู่ดีมีแฮง
เพื่อนเนาะ
ได้
แม่น
เดินทางต่อพี่น้อง
ไปกันต่อ
ไว้ลูกก่อนเถอะหามือ
ນ້ອງແພຊິໄດ້ໄປທ່ຽວໄທເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ຊິພາເຖົ້າແມ່ໄປເບິ່ງນຳ.
ໄປວັດ ວັດຫຍັງເກາະ ບ່າວຕ່າຍ?
ວັດພູມະນຸລົມ ເຖົ້າແມ່ເພິ່ນຢາກເຫັນພີ່ນ້ອງ ພາເຖົ້າແມ່ໄປນຳເນາະ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີນະແມ່ປຸ້ມ. ບາຍບາຍ.